วันนี้บรรยากาศคึกคักทีเดียวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าของนายใหญ่
ครับ อืม
พี่แมวทักษิณชินวัตร
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าเป็นอย่างไรบ้างบรรยากาศ
ก็วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม
ครับ
นะครับ คนที่เกิดวันนี้เขาบอกว่า ก็จะมีแต่สิ่งดีๆใช่ไหม
อืม
คนที่เกิดวันนี้วันดีปะล่ะ
อ่า
วันศุกร์ที่ 26 เป็นวันเกิดของคุณทักษิณชินวัตรด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็อีกหลายๆคนที่เกิดวันนี้ แต่ในมุมทักษิณเนี่ยก็จะถูกจับตาเป็นพิเศษหน่อยคุณบอมเพราะว่าทักษิณเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นนายใหญ่
อืม ครับ อืม
แห่งพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีลูกสาวเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะแล้วก็เป็นพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ถูกต้อง คุณอุ๊งอิ๊ง
เป็นรัฐบาลด้วย
และช่วงหลังๆมาเนี่ยเพิ่งจะมีประเด็นที่บอกว่าประเด็นร้อนในพรรค
ใช่ ครับ
ร้อนระอุอยู่พอสมควรกับท่านเฉลิมอยู่บำรุงนะครับใช่ไหม
คีย์แมนคนหนึ่ง
คีย์แมนคนหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่ากลายเป็นรอยร้าวจะสมานใจสมานฉันท์กันได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆวันนี้คือวันเกิดของท่านนายใหญ่นะครับ
ใช่ ครับ นายใหญ่นะฮะ พอเป็นวันเกิดปุ๊บ สปอตไลท์ก็ต้องส่องไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าทันทีเลย
<laughs> ถูกต้อง
นะฮะว่าเอ๊ะจะมีใครเข้ามาบ้าง
อ่า
จะมีผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีท่านไหนเข้ามาอวยพรแสดงความยินดีกับท่านทักษิณบ้าง
ครับ
นะฮะปรากฏว่า คนที่เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าตามรายงานข่าวต้องเป็นคนที่ได้รับเชิญเท่านั้น
อืม
ถึงจะได้เข้าไปได้
ครับ
ไม่ใช่ว่านึกจะไปก็ไป
อ่า
คุณบอมจะขี่รถขับไปเป็นเงี้ยไม่ได้
หิ้วกระเช้า
จะไปไม่ได้
ไม่ได้นะ
อยู่แค่ถนนริมๆน่ะ
อ่า
ที่สื่ออยู่แค่ตรงนั้นแหละ
ฝากไปให้ได้
เขาจะเอาหรือเปล่าไม่รู้
อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้รับเชิญไง
ไม่ได้รับเชิญ
อ่า
มันเป็นภายใน
ครับ
นะเมื่อมันเป็นภายในแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาก็จัดพิธีสงฆ์
ครับ อืม
เรื่องของการทำบุญตักบาตร
ครับ
นะครับบริเวณในบ้านจันทร์ส่องหล้านี่ฮะ
อืม
แล้วก็มีการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
ครับ
สื่อเขารู้ได้ไง แสดงว่าอาจจะมีพวกรถอาหารอะไรวิ่งเข้าไปหรือเปล่านะหรือว่าประกอบอาหารข้างใน
<laughs> ครับครับ
รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะครับซึ่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณลูกสาวนี่นะฮะคุณนุ้งอิงนี่นะฮะ
ครับ
บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยจะมีพิธีทำบุญตักบาตรในครอบครัว
ครับ
จากนั้นช่วงเที่ยงคือเวลานี้แหละก็จะมีคนสนิทนี่นะมาร่วมรับประทานอาหารกับคุณพ่อ
อืม ครับ
ก็คือคุณทักษิณ
ครับ
นะครับเห็นบอกว่าไม่ได้ทำบุญแบบนี้เนี่ยมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการเปิดบ้านให้บุคคลทั่วไปนั้น
ครับ อืม
เข้าไปอย่างง่ายดาย
จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยทางเหยี่ยวข่าวการเมืองของบ้านเราเนี่ยต้องบอกหูตาเป็นสับปะรดอยู่แล้วมันก็ต้องมีการเจาะใจเจาะไมค์สัมภาษณ์หรือว่าไปสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัว
ครับ ฮะ ครับ
ว่าจะมีการเตรียมการทำบุญอะไรหรือเปล่าตามประเพณีชาวพุทธ
ใช
นะครับซึ่งก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของบ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่แล้วสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
่ ครับ ครับแล้วก็มีรายงานนะครับนี่นะเราจะเห็นบรรดารถหรู
อืม
ก็ทยอยวิ่งเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ
นะครับคันแล้วคันเล่าคันแล้วคันเล่านะก็วิ่งเข้าไปนะแต่เราจะไม่รู้เลยว่าใครบ้าง
อืม ครับ
นะฮะแต่มันก็มีเรื่องของข่าวออกมาอีกว่า คันนี้เป็นของใครคันนี้เป็นของใคร
อืม
นี่นะฮะตามรายงานบอกว่า เป็นทั้งรัฐมนตรีและกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยที่ไปร่วมรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกัน
ครับ
เช่นใครบ้างคุณบอมเช่น
อ่า
รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย
อืม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
แน่นอน
รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
คุณเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณพวงเพชรจุลละเอียดอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเหล่านี้ก็เดินทางเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อไปรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกัน
เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 25 ครับคุณรุตครับ
ครับ
ก็มีคลิปออกมาเหมือนกันทางสื่อสังคมออนไลน์ในการจัดงานเลี้ยงคล้ายวันเกิดล่วงหน้าปีที่ 75 ของนายใหญ่
ครับ
ที่โรงแรมแถวๆซอยรางน้ำเนี่ยครับโดยมีคนที่ใกล้ชิดเข้ามาร่วมงานเป็นเฉพาะอย่างหนาแน่นจริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวมีคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยแล้วก็ยังมีท่านธรรมนัสพงษ์เผ่าซึ่งเป็นรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์คุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภมาด้วยนะประธานพรรคชาติพัฒนาคุณพิชัยนริพพันธ์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ครับ อืม
แล้วก็ยังมีคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาซึ่งประธานกรรมการบริหารของบริษัท
ครับ
King Power เจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับซึ่งเกิดวันเดียวกับคุณทักษิณด้วย
อ่า
นะเกิดวันเดียวกันเลยนะแต่ต่างวัยกัน
อ่า
บรรยากาศนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับที่โรงแรมแถวแถวซอยรางน้ำนะครับมีการร้องเพลงอวยพรวันเกิดกันด้วยแล้วก็ให้คุณทักษิณนั้นเป่าเค้กไปนะครับฉลองวันเกิดครบรอบปีที่ 75 ขณะที่แหล่งใกล้ชิดของคุณทักษิณเองนั้นซึ่งอยู่ในงานเลี้ยงดังกล่าวก็บอกว่า งานเลี้ยงจัดขึ้นจริงครับแต่ไม่ขอให้รายละเอียดแต่อย่างใดเพราะว่าเป็นงานเลี้ยงภายในแต่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นชื่นมื่นจริงๆคนที่ร่วมงานก็เป็นพี่เป็นน้องนักการเมืองด้วยกันและคนที่อยู่ในแวดวงที่รู้จักสนิทสนมกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วขณะเดียวกันนั้นคุณทักษิณแล้วก็คุณอัยวัฒน์ก็มีความสนิทสนมกันมากไปมาหาสู่กันประจำระหว่างอยู่ต่างประเทศและก็เป็นคอบอลเหมือนกันตั้งแต่สมัยท่านประธานวิชัย
อ๋อ
นะงานอยู่ก็สนิทกันทั้งครอบครัว
อ๋อนี่จัดขึ้นก่อน
ใช่จัดล่วงหน้า
ที่ ซอยรางน้ำ
ก็ทราบกันดีว่าแถวนั้นมาโรงแรมอะไรดังอยู่
โอ้นี่คุณทักษิณเดินทางไปเองเลยนะเออ
คุณท็อปอัยวัฒน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ด้วยแล้วก็เป็นประธานของ King Power ด้วย
ครับ
นะครับโรงแรมก็แถวๆนั้นแหละ
ก็มีคนดัง
อืม
นะฮะแวดวงการเมืองก็ไปกันเยอะนะ
อืมอืม
อย่างที่คุณบอมรายงานไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นไวรัลคนก็แชร์กันเยอะแต่กลับมางานวันนี้หน่อยเห็นบอกว่ามีการทำเสื้อด้วยนี่
ใช่ ใช่ใช่
งานวันนี้มันตรงกับวันเกิดท่านเลย
ครับ
26นี่นะ 26 กรกฎาคมเนี่ย
ครับ เอ๊ไม่ทราบว่าจะเป็นนัยยะอะไรหรือเปล่านะ
นี่นะฮะ ครับ
เลข75นี่พอเผลอนี่งวดต่อไปนี่อั้นนะ
อาจจะให้หวยก็ได้นะ
<laughs> ครับเลขสวยด้วยนะ
เลขสวย
ครับ75 no place like home
ครับ โอ้โหนี่นะฮะ
ก็คือไม่มีที่แห่งไหนจะเหมือนบ้านอีกแล้ว
มีความสุขที่สุด อยู่บ้านดีที่สุด
แล้วพร้อม ปักเป็นรูปหน้าท่านด้วยนะแต่งตัวแบบชิวๆหน่อยตามสไตล์นะครับก็แจกจ่ายไป
ใช่ ครับ ครับ ไม่รู้ว่าคนไปร่วมงานวันนี้จะได้รับแจกเสื้อนี่หรือเปล่าแต่ดูจากคลิปข่าวที่ส่งมาเนี่ย
อ่า อ่า
ที่ทีมงานเราส่งมาเนี่ยหลายคนก็ใส่เสื้อตัวนี้นะวันนี้นะ
อ่าอ่าอาจจะเป็นกระแสอีกหนึ่งไวรัลนะ
ครับนี่ฮะเนี่ยใส่เสื้อว่าโอ้เท่เลยอ่ะ
<laughs> โผล่แล้วโอ้โห เดินอ่านมาเลยนะ
ครับ
ครับ
นี่ทุกคนใส่เสื้อนี่หมดเลย
ครับ
โอ้
เนี่ยคนที่มาร่วมแสดงว่าเขาได้ต้องมีกิมมิกไง
ครับ
ต้องบอกว่าใครที่มางานร่วมงานของท่านนายกอดีตท่านนายก ทักษิณเนี่ย
ครับ
นะครับนายใหญ่เนี่ยต้องแต่งตัวให้เป็นคอนเซ็ปต์ธีมนี้เลย
แล้วต้องสังเกตสังการนะอย่างนี้กิมมิกเนี้ยถ้าเราไม่สังเกตไม่รู้เลยนะมันมีไฮไลท์แบบนี้อ่ะ
ครับ ใช่ใช่โอ้โหนี่ ต้องบอก
โอ้นี่ยืนแบบนะยืนแบบ จะเข้ามาเลยอย่าเพิ่งเข้าอะไรอย่างงี้เปล่า
อย่าเพิ่งไม่ใช่การไม่ใช่การ <laughs> ต้องบอกว่าคนที่ไปร่วมงานจะได้ใส่เสื้อคอโปโลลายนี้นะ
ไม่ใช่นะ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ปัก texture แบบนี้เลยนะ